ว่าเพื่อนๆมากินขนมกันนะคะ อันนี้ก็คือมันนะคะ มันเชื่อม มันสำปะหลังเชื่อมนะคะ ก็ ไม่ไม่มีคลิปลงก็ทำคลิปนี้ <laughs> พวกนี้ลงนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ก็ เดี๋ยวเทใส่ถุงใส่ถ้วยก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเทอันนี้ใส่ เทน้ำกะทิ ราดด้วยน้ำกะทิ น้ำกะทิไม่ข้นเท่าไหร่ ใส่หมดเลยนะคะ ไม่ขยับ ไม่ขยับขย่อน กินอิ่มแล้วก็จะนอน <laughs> ว่า บ้าจริงๆ เนาะ ก็ในรูปภาพมันจะเบลอจะชัดอะไรก็ ต้องขออภัยนะคะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เต็มถ้วยเลย ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ แต่ก็จะตั้งกิน เพราะว่ามันไม่สะดวก เพราะว่าไม่เอา ขาตั้งกล้องมานะคะ แล้วก็เสียงปั๊มน้ำมันก็ดังติ๊กติ๊กเสียงนกเสียงกา เพราะว่า เสียงปั๊มน้ำดัง น้ำมันหยดตลอดนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ เหมือนแกงบวดเลยนะคะ ถ้าแกงบวดเราทำลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เชื่อมให้สุกแล้วก็ แต่ต้องไม่เชื่อมหวานนะคะ แล้วก็ทำน้ำน้ำกะทิอย่างเงี้ยใส่ก็อร่อย ค่ะ มันจะรสชาติเดียวกับแกงบวดเลย อืม อร่อยค่ะ อร่อย ไม่หวานจัดนะคะ พอดี กินกับกะทิ เนี่ยอะไรที่สุดยอดแล้วค่ะ ที่ที่ชอบมั้งของหวานอะ แต่ว่า ไม่มีเวลาทำ อยากทำ นู่นนี่นั่น ภาพอาจจะไหวนะคะ เพราะมือจับมือมือจับกล้อง มัน โยกไปตามจังหวะที่เราตัด ของกินเราไม่ได้มองกล้อง มันก็โฟกัส หาชิ้นเล็กๆมีแต่ชิ้นใหญ่ ไม่มีปัญญากดมันเนาะเพราะว่า พอกดปุ๊บภาพมันเยือดขยื่น ไปมองที่ขนม <laughs> แต่บัวลอยอะแพงนะคะ บัวลอยอร่อยอยู่แต่แพง วันนี้เลยไม่กินบัวลอย ก็เลยกินอันนี้ดีกว่า เขาให้น้ำกะทิเยอะอยู่ หัวกะทิ อุ้ย เดี๋ยว โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ สั้นๆก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจพี่ทิพย์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ